อ้าวแมมมอส ทำอะไรครับเนี่ย โอ้ เอื้อ วินล้อเลยวะ เลื่อนวะ แมมมอสมาลื่นครับ จานชูบดอัดอย่างดีนะครับ มาดูทอทง
เรียบร้อย เรียบร้อย จังไรยิ่งหายเลยใครเอาดินไปเทวะ โอ้ เอาดินเทมาเทตรงนี้สวยไหม ทำเลยนะง่ายจริงๆเลย โอ้สภาพ มือใหม่ตีมือใหม่ไปไปไป เรื่องแล้วเนี่ยใครเอามาเทไว้
ผมดูจากหน้างานนี้น่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณ ถึง 20,000 คิวอยู่ครับที่เหลือ เยอะครับนู่นถึงนู่น บริเวณนู้น อันนี้เจ้าสองแสงครับ ได้ฉายาใหม่แล้ว เจ้าอามน้อย เดี๋ยวมาดูเราดูทอทงครับจะรอดหรือเปล่า ลมก็แรงเหลือเกินครับพี่น้อง ฝั่งนู้นจ่าพัดก็เริ่มออกทำงานแล้วครับเริ่มลงมาแล้วฝั่งโน้น โอ้ เลื่อนครับเลื่อน โอ้ ฟันดำจุกตูดมาเลยครับ ทอทง โอ้ เออ เย็บเย็บ เออทอทงครับ เอามาดูอาร์มน้อยกันหน่อยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะไปรอดหรือเปล่าอาร์มน้อยนี่ เอาโรยนิดหน่อย ไป <coughs> โอ้ลื่นเหมือนกันครับ มาแบบเนิบๆแบบสบายๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง dumptruck มะนาวซิ่งด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ